ครับสวัสดีครับพอกันมื้อนี้อยุทงครับ อ่ะออกมาทงแล้วยนะกำลังปล่อยควายครับ แลนเนี่ย ยนะกำลังสิไปเลี้ยงควายครับ นำถ่ายหมูเลย เลี่ยนแล้วครับ <laughs> เลี่ยนแล้วเลี่ยนแล้ว นี่นะไปเลี้ยงควายแล้ววันนี้ รุ่นรุ่น
เบิ่งขนาดเบิ่ง
เป็นด่าโซ่ฝีมือก่อนดู
บ่ได้งาม
<laughs>
ใส่หนีบ่
ไปเบิ้งไปเบิ้ง โอ้รุ่นโอซี
สี่
ว้าวบาทเดียวเลยซีแพนด้า ว้าว
อยู่นั่นสนุก
หมดไงเลย เอาแม่งนี่ละวะนี่ มันนะแม่งนี่เห็นว่าวะนี่
แม่งจับเต้าอีกแล้ว เด็ก
โอ้สอดน้ำเนี้ย
บัวให้สอนนะ
<laughs> ให้โซ่ฝีมือน้ำเนี้ยเฮ้ย <laughs> ว้าวแพนด้าเด็กจักตัวสามเลย
สามน่าจะสามตัว
อันนี้แม่อู้ มัน
มีคนได้หาเลยวะบาดเดียว
นี่หาเลยว่าบาทเดียว
เพิ่นนะฮะแล้วก็รวมกับอันเก่าหอม หกเกียร์จะพัน
ให้โซ่ฝีมือน้ำเนี้ยแพนด้า แพนด้าได้อยู่หันบ่
ฮะ
เดี๋ยวไงคนก็สิโซ่ฝีมือได้แมงดา
เฮ้ย
ได้อีกตัวนึงอยู่นั่นนี่ ห้าตัวแล้ว
เออ ไอ้คนได้สี่
มีแต่ตัวนึงอยู่นี่เด้ ยังมันบ่ต้องปิดบีดอก
ห่วยมันบินหนี ว่ามันเจ็บใส่ของเนาะ
ให้พวกเราปิดแน่ๆกับคุ
ว้าว
ห่วย
ว้าวโอ้พี่เด็ก
อีกตัวนึงมันทันได้เบิดของมันดา
เฮ้ยตัน
เด้
นี่
ปิดปีกมัน
นี่เดี๋ยวลายตัวข้าวเดียว
ไม่ได้กินได้บ่ปิดปีกนั่น
ได้สองสามบาท
อืมตัวหนึ่ง
อันเดี โอ้
เจ้าไปสั่นมันมีคน
หุ่น
ไม่ไปจ้า
อ่ะ
สั่นมัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาของไว้พี่เอา นำไปเบิ่งใกล้ๆ ไปเบิ่งใกล้ๆก่อนดู
ตัวยำแม่ง
ไปเบิ้งไปเบิ้งใกล้ๆครับเบิ้งละสอนใกล้ๆ
ยำสี่
ลมก็แห้ง ไป
นี่หยังบ่
มีมีมีเห็นอยู่
หอย
เด็ก บิ๊กบึ้มเลย
ใส่
เด็ก
อุ้ย
มีพ้นได้บิ๊กบึ้มเลย
ใส่
ตัวหนึ่ง
เบิดแล้วบ่แพนด้า
อันเดสอง
พ่ออย่างยังไม่คนเรือบ่ได้
<laughs> แม่นบ่
สาม
ย่างมานานแต่คือเก่าเฮ้ย
ไหนใส่วะ
หามา พักยกครับพักยก พักยกเก็บบักบัวบ่นี่
น่าบ่กล้ามาไหน
เอาหลายเถอะวะ
อืมพุ่นน่ะเออ
ว้าวสมากันใหญ่ กินน้ำไม่ได้ไผเก็บหลายๆฮะ
ทุกคนถึงเด้อจัง
แม่นบ่
มันแก่แล้วบ่ครับ
นะครับปลาบัว
แก่ก็บ่
ว้าวมาพี่มาพี่ เฮาได้มาพี่เฮา
นี่ปลาแซงนะ
โอเค เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เด้ตาบ่ตีปานใด จักมายังอ่ะจักหอบเอายัง
โอ้ยแห้งหมดแล้วทางในอ่ะ
อ่า
จังสี่กัน
ตาตีกะหลายครับ
นั่นไหม
เล็กๆน้อยๆครับพาเบิ่ง
ต้นบัวบาท
บรรยากาศพร้อมชมวิวพร้อมครับชมวิวเนี่ยนะเลี้ยงควายพร้อมเนาะอยู่อ่างพร้อม พอกันใหม่มื้อหน้าครับมื้อหน้าก็ยังยังโน ลองกลหัวบัวเพิ่นท่วงมาเด้หัวบัวยามใดสิไปกลนั่นแหละ
ป้าไปกลไปเนี่ยพน
มืออื่นก่อนมืออื่น
มื้อหน้ามื้อหน้าวันละปากมื้อหน้ามื้อหน้า
มื้อหน้ามื้อหน้า
<laughs> ขึ้นมันยามใดพุ่นล่ะ
มื้อหน้ามื้อนี้มาสอนแมงกิเต่าบ่ได้จักโตแมงดาก็ได้มันได้แต่งกิเต่า
อืมได้ใครยังใครเลยแม่งกินเตาจะขวดครับ พอกันใหม่มื้อหน้าพุ่นล่ะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มื้อหน้ามื้อหน้า